อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามารับประทานอาหารจีนแต้จิ๋วต้นตำรับจริงๆชื่อว่ารื่นรสภัตตาคารนะคะร้านนี้มีอายุเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะเรามาคุยกับนะคะเจ้าของร้าน generation ที่สามคุณมนนภาปลื้มธีระวงศ์มนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รื่นรสภัตตาคารทำไมจึงติดอกติดใจจากคนรุ่นนั้นจนถึงรุ่นนี้จ๊ะ
รื่นรสนะคะ เปิดมากว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ เราพิถีพิถันในทุกอย่างค่ะ ค่ะ พิถีพิถันตั้งแต่เลือกซื้ออาหารจนถึงเสิร์ฟบนโต๊ะลูกค้าเลยค่ะ เมนูแรกนะคะจะเป็นปอเปี๊ยะทอดรื่นรสค่ะ ปอเปี๊ยะเนี่ยจะเป็นไส้กุ้งมันแก้วเห็ดหอมค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะปอเปี๊ยะเนี่ยจะเป็นไส้หน่อไม้ค่ะ
อืม
แต่ว่าพออากงอ่ะเป็นคนขายยาจีนค่ะ อากงก็เลยเปลี่ยนจากหน่อไม้เนี่ยเป็นมันแก้วเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมีฤทธิ์ล้างยาค่ะ
อืม อากงดูแลไปถึงผู้บริโภคว่าทานแล้วต้องได้สุขภาพที่ดีด้วย
ใช่
ต้องลองมาชิมและจะบอกเลยว่าปอเปี๊ยะรื่นรสอร่อยจนถึงเกือบห้าสิบปีไปเมนูที่สองค่ะ
ได้ค่ะ เมนูที่สองเป็นพักกระโดดกำแพงนะคะ ตัวพักกระโดดกำแพงเนี่ยจะประกอบด้วยเป่าฮื้อนะคะ มีปิงค่ะ มีกระเพาะปลาสดค่ะ มีเยื่อไผ่ มีกังป่วย แล้วก็มีเครื่องยาจีนค่ะแต่ความพิเศษของซุปตัวนี้ก็จะอยู่ที่ซุปน้ำใสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นซุปที่นำสะโพกหมูเนี่ยไปนึ่งในซึ้งกว่า สิบสองชั่วโมงค่ะ
อืม
ทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความใสแล้วก็หอมอยู่ในตัวเองค่ะ
นี่แหละค่ะภัตตาคารรื่นรสเขามีอายุมาถึงกว่าเกือบห้าสิบปีดังนั้นเมนูนี้เป็นเมนู signature ที่ทุกคนมาแล้วสั่ง
เมนูที่สามจะเป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ จะเป็นเนื้อปูก้อนจากสุราษฎร์ธานีค่ะ ผัดกับซอสผัดผงกะหรี่สูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเคี่ยวจนได้ที่ทำให้ซอสเนี่ยมีความข้น ความครีมมี่ และความหอมละมุนเวลาทานค่ะ
อืม อันนี้ต้องทานเลยนะคะจะทานเล่นจะทานเปล่าๆจะทานกับข้าว
กับข้าว
ได้หมดเลยไปเมนูต่อที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่งค่ะ
จะเป็นข้าวผัดคะน้าปลาแห้งนะคะ พระเอกของจานนี้คือปลาแห้งค่ะ ปลาแห้งนี่จะเป็นปลาทิโป้ เป็นปลาตาเดียวของเมืองจีนค่ะ จะเป็นข้าวหอมมะลิจากจังหวัดยโสธรค่ะ คะน้าจะเวลาผัดจะมีความกรอบและกุ้งที่เราหมักอย่างดีเพื่อให้มีรสชาติอยู่ในตัวกุ้งนะคะ ข้าวผัดจานนี้มีกลิ่นหอมพิเศษกว่าที่อื่นค่ะ
ไม่เค็มแต่กลิ่นของปลาเข้าไปอยู่ในข้าวข้าวได้กลิ่นของกระทะแล้วคะน้ากรอบๆกุ้งสดๆของหวานอันนี้ก็เลิศค่ะ
หอม เป็นเมนูต่อไปค่ะ เป็นเผือกกวนแปะก๊วยหรือว่าทุกคนจะรู้จักในนามโอนีแปะก๊วยนะคะ
ค่ะ
เผือกของทางร้านจะกวนเองค่ะ จะไม่หวานมากค่ะ จะทานคู่กับข้าวเหนียวมูน
อืม
น้ำราดจะมีเป็นแห้วและแปะก๊วยค่ะ
ค่ะ ใช
แล้วก็น้ำน้ำราดเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่จะมีเช้งหรือว่าเปลือกส้มค่ะ
่
ทำให้มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะกับเป็นจานจบที่ดีค่ะ
ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะมนจ๋า
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มครึ่ง ไม่มีเบรกตอนบ่ายค่ะ
จัดเลี้ยงได้ยังไงมั่งแล้วมีกี่โต๊ะมีกี่ห้องจ๊ะ
เป็นกรุ๊ปใหญ่สุดนะคะ ในห้องเราจัดได้ถึง แปดสิบ คนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมา
ว้าว
สิบ คน ยี่สิบ คน สามสิบ คนก็สามารถใช้บริการห้องได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะหรีดขอการันตีให้รื่นรสภัตตาคารเป็นอร่อย
เลย
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน รื่นรสภัตตาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสามภายในโครงการบางกอกสแควร์ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน รื่นรสภัตตาคาร คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ